ขอขาไม้ให้ผมหน่อยครับคุณพวง
นี่ผมว่าไม้เนี่ยดีแล้วไม้ลอยเนี่ย
ผมเป็นนักร้องรุ่นเก่าต้องใช้ขาไม้ครับ
เหรอ
ครับถนัดขาไม้อันนี้นี่ได้16 ปีแห่งความหลังขอเชิญสดับรับฟังให้เพราะอโลอโลได้เลยครับขอเชิญครับ
ไม่อยู่นนจาน
ย้ายของผมทำไมล่ะครับ
ย้ายมาอาจารย์เหรอ อาจารย์ให้เกียรติมาร้องเพลงเขาให้เกียรติมาร้องเพลงเขาไม่ได้จะมาง่ายๆนะถ้าเขาไม่ตายเขาไม่มานะ เขาอุตส่าห์มาร้องให้ฟังไปตั้งใหม่เลยถามแล้วว่าตั้งตรงไหน ไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าย้ายยังมาเถียงว่าไม่ย้าย
มา
โทษครับอาจารย์เด็กไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรครับไปถือไม่สาครับ
ไปเที่ยวให้ดนตรีครับ อาจารย์ครับขอโทษครับไม้อยู่นู่นครับ ย้ายเปล่า ผมขอโทษแทนเด็กอาจารย์แต่ผมตั้งเองดีกว่า อยู่ตรงไหนครับอาจารย์ถนัดตรงไหนก็ได้ได้ผมตั้งให้ขอโทษเด็กมันไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่มันสมองมันเบลอมันกินรกแม่ไปอ่ะ
16 ปีแห่งความหลังครับ
ขอโทษแทนเด็กนะครับอาจารย์เชิญครับ
16 ปี
ผมย้ายครับอาจารย์ ตายแล้วอย่าเรื่องเยอะอาจารย์นะอย่าหันหลังไปหานักดนตรีหันหน้าจู้กับไมค์แล้วร้องเลยหันที่ไร ครับหามันไม่เจอไมค์สักที
ได้ครับ
เอาดีๆดนตรีมาใหม่
มา 16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และคม คืน
พอ
อุตส่าห์
เดี๋ยวครับอาจารย์ ปัญหาไม่มีสิ้นสุดนะ มีตลอด ร้องเพลงทำไมต้องแอ่นหน้าแอ่นหลังด้วยครับอาจารย์
อ๋อที่ผมทำอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อแล้วห่างใกล้ห่างใกล้
นั่นแหละไปทำไม
ผมทำเอ็กโคครับ
ยังไง
นักร้องรุ่นก่อนยังไม่มีเอ็กโคเสียงเบาเสียงหายเสียงดังเสียงมาเป็นก้องงงงเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยไม่มีเอ็กโคก็เลยใช้เอ็กโยกครับ
ไม่ช่วยได้เหรอ
16 ปี แห่งความหลัง
อ๋อขอโทษครับอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ฉายาว่าราชาเพลงลูกทุ่งถ้าอาจารย์มายืนร้องแอนหน้าแอนหลังเนี่ยบุคลิกภาพมันจะเสีย
ผมไม่ได้ครับ
อาจารย์ต้องยืนอย่างสง่าผ่าเผยร้องให้คนดูทึ่งกับเสียงเพลงแล้วก็รูปร่างทรวดทรงเรียวของตัวอาจารย์เองให้สมกับเป็นราชาลูกทุ่งถ้าอาจารย์อยากได้เอโคไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมทำให้
น้านงทำได้เลยครับ
ทำได้สิครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวผมทำให้อาจารย์ยืนร้องแบบสง่าผ่าเผยเลย
ผมรอเลยใช่ไหม
ได้ครับขอดนตรีครับผมทำเอโคให้
16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และคมคือ เปรียบเหมือน16 วันรักเอ่ยช่างซ่านไม่ยั่งยืน มีหวานมีจืดมีเค็มมีขม16 ปี ที่เธอและฉัน เพราะความรักอันสุขสันต์ เลย และคง น้ำใจกันมาไม่เคยคิดว่า
โอ้ยตัวบนไม่ได้เปิด แบตหมด ตายจะหลงไหม เฮ้ย
เอางั้นวันนี้เราไปกันก่อนวันหน้าเราค่อยย้อนมาเจอกันใหม่ ขอบคุณพวกเราทั้งหลายขอบคุณหญิงชายขอจะได้ลืมกัน
เจอกันที่ไหนทักทายเข้ามา ไม่คิดจะว่าเธอเป็นญาติฉันฉันก็เป็นญาติแกจะแก่กว่ากันเพื่อความผูกพัน รักกันตลอดไป
ให้ท่านโชคดีมั่งมีเงินทองมากมายก่ายกองเงินทองหลากหลายคุณพระคุ้มครองพี่น้องปลอดภัยจะค้าจะขายให้กำไรมากมี
อยากคิดแต่สิ่งไหนก็ขอให้ได้ละสิ่งนั้นก็คิดไอ้นั่นก็ได้ไอ้นั่นก็คิดไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ถ้าท่านอยากคิดแต่สิ่งใดก็ขอให้ได้ละสิ่งนี้ก็ขอให้เป็นละเศรษฐีกันทุกคนทุกคนละ
ผู้ชมคืนนี้สุขีสุขเดี๋ยวเรามาร่วมชัยโย กันอีกสักคนไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ยากไม่จนแต่อยากให้ทุกคนร่วมกันชัยโย
ใช่โย ใช่โย ใช่ใช่ใช่ โยโยโย ใช่ใช่ใช่ โยโยโย
สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยสุดยอดไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หัวเราะจนเจ็บพุงลิ้นจนกลางขึ้นหมดแล้วค่ะ
เมื่อกี้รอจังหวะตรงอยู่ค่ะเต้นอยู่ค่ะ
เอาเลย
ค่ะก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทีมจำอวดหน้าม่านนะคะน้าโย่งน้านงค์แล้วก็น้าพวงด้วยในวันนี้ค่ะที่มาสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเรามีความสุขไหมคะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักรอบได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับนักแสดงทั้งสามท่านค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ทั้งสามท่านนะคะก็เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมนะคะของเราเรามักจะเห็นการแสดงจำอวดหน้าม่านก็จะเป็นทั้งสามน้านะคะที่วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่มาร่วมแสดงในงานของเราค่ะ
ค่ะแล้วก็น้าโย่งนะคะน้าโย่งเชิญยิ้มของพวกเราค่ะหรือว่านายพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักรา 2566 ในสาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้านเพลงฉ่อยนะคะ ท่านเป็นตลกมากฝีมือได้สร้างสรรค์และฟื้นฟูเพลงฉ่อย ให้กลับมาทันสมัย และก็เป็นที่นิยมในหมู่คนรุ่นใหม่อีกครั้งค่ะ
ค่ะและเรียนเชิญนะคะท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนพพรบุญแก้วและผู้บริหาร สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่บริเวณด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ จริงๆแล้วการแสดงจำอวดหน้าม่านก็คือจะว่าหาชมง่ายก็ไม่ง่ายซะทีเดียว
ค่ะ
วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะคะที่พวกเราทุกคนได้มาร่วมชมกันสนุกสนานพร้อมกับทั้งได้ยังสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ด้วยค่ะ นอกจากทั้งสามน้าแล้วนะคะของ